อันนี้คือพรีเมียมสุดพิเศษเลยใช่ไหม
อ้าวเนี่ยให้เลยคำหนึ่งไม่ด่าด้วย
นี่
โอ้โห
ของจริงไม่ติงนังนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนอุ้ยมันจะตกแล้วเร็วๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่งสองพร้อมไปโอ้โหฟินด้วยโอ้โอ้สิเพนยายโอ้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ช่องเจียเจียชาแนลค่ะวันนี้นะคะทุกคนดูสิอะไรเต็มโต๊ะเต็มเตียงเจียไปหมดเลยทุกคนโอ้โหทุกคนนี่มันอูนิค่ะโอ้โห วันนี้เราจะมาดินเนอร์กับที่รักของเจียนะคะด้วยเราจะกินอูนิค่ะทุกคนอุ้ยไม่ได้กินนานแล้วว่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ก็จะเป็นครีมชีสนะคะส่วนนี้ก็จะอ๋อนี่แพนเค้กไงคะทุกคนส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอุ๊ยอะไรอะ Royal Caviar อุ๊ยอันนี้จะเป็นไข่ปลาคาเวียร์นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาริมรสอูนิกันนะคะทุกคนก็คือแบบหลังจากที่ไม่ได้กินมานานมากแล้วคือแบบอยากกินลงช่องบ้างอะไรอย่างงี้นะทุกคนคืออันนี้คือนานๆกินทีกินให้แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกำไรชีวิตของเราอะไรเงี้ยบางคนแล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบแต่เจียก็ชอบมากเลยเพราะว่าเวลากินทีก็เหมือนฟินมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นอ่องปูนะคะทุกคนอันนี้คือเจียได้ทำการเวฟมาแล้วนะคะนี่อันนี้อ่องปูอร่อยมาก ส่วนนี้ก็คืออะไรคะปลาหมึกวาซาบินะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมแต่ละอันก่อนนะอุ้ยนี่ปลาหมึกวาซาบิแต่นี่แกะไม่ได้ทุกคน แกะยังไงวะ ไม่ถ่ายเขาหรอ ทำไมอะ ส่วนนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นไข่อะไรอย่างอะ
ไข่ผง
แซลมอนคาเวียร์นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจียก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีไข่ปูอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรกระดองปูนะคะทุกคนอันนี้นะคะแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ปลาหมึกวาซาบินะคะนี่นะคะแล้วก็แพนเค้กค่ะแล้วก็ไข่คาเวียร์นะคะแล้วส่วนนี้แกะไม่ได้รอมอสมาแกะ ตัวนี้มันแกะยังไงวะ
1 hour later.
มันแกะไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวค่อยแกะนะคะอันนี้ติดไว้ก่อนนี่ก็จะเป็นแพนเค้กนี่ก็จะเป็นอูนิของเรานะคะทุกคนดู <gasps> มันน่ากินมากเลยอะดูสิอุ้ยมันเป็นไข่หอยเม่นนะทุกคนดูสิ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปนี้ก็จะมากินอูนิให้ดูนะคะทุกคนก็จะมาลิ้มรสรสชาติอูนิกันค่ะส่วนนี้นะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือนี่นะคะสาหร่ายค่ะทุกคนอันนี้คือ signature ของเวลาเรากินโอมากาเสะนะคะทุกคนนี่อันนี้เหมือนว่าเอ้ยมีโอมากาเสะมาตั้งไว้ที่บ้านนะคะป่าค่ะซื้อมากินที่บ้านค่ะกับสามี2คนนะคะทุกคนมาค่ะขอถ่าย story แป๊บนึง
Love is love. Love is love. Adios.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราก็ได้ tie-in อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันนะคะทุกคนโอ้ยตื่นเต้นนะเหมือนเอายกโอ้ยโอ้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 เหมือนเอาโอมากาเสะมาอยู่ที่บ้านเลยนะคะทุกคนดู สาหร่ายเป็นอะไรที่ฟินมากค่ะทุกคนเราจะลองกินอูนิหลังจากที่ไม่ได้กินมาโอ้โหหลายวันหลายคืนหลายเดือนหลายปีมาก นี่นะคะเจียก็ล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะใส่ข้าวก่อนค่ะทุกคน ใส่ข้าวลงไป นี่แล้วเราก็จะใส่เนี่ยค่ะเราก็จะอุ้ยตื่นเต้นตรงอูนิเนี่ยทุกคนดูสิ อุ้ยตัวมันเด้งดึงๆดังๆเลยอะอุ้ย นี่นะคะอุ้ย แล้วเราก็จะใส่หมึกวาซาบินะคะทุกคน ใส่ไปค่ะ อร่อย นี่ค่ะเราก็จะใส่ซอสไป
ทแรนสวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง jasmio Channel นะครับผมก็นะครับอยู่กับมอสนะครับผมวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด
โอ๊ยตัว
subscribe ช่อง jasmio Channel ไปถึง2ล้าน subscriber ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง jasmio eSport นะครับแล้วก็ยังมีช่องนึงนะครับผมนั่นคือช่องของผมเองนะครับช่องมอสฮัลโหลแล้วก็ช่องข้าวปงข้าวปั้นนะครับเขาอยากกินคำใหญ่
ตัวคำนี้เขาให้ตัว เฮ้ยตัวต้อง ใส่นี้
มันเป็นของโปรดผมมากเลยนะครับทุกคนนี่คืออูนิโอมากาเสะอุบะอุบะโอโอโยโยโอโออะอะ
เขาให้ตัว
เยี่ยเวลากินนะครับเราต้องแบบคนเกาหลีด้วยป่ะวะ
ใช่
เย่โอนิกบะอาชินะคาอันนี้คนโอโอเนกิดะ อ่ะ
ต้องกินแบบเกาหลีญี่ปุ่นโอ้บ้าบ้า
โอ้
เป็นไงบ้างคะ
โอ้
ฟินไหม
อา
อุ้ยตัวดูดิอุ้ย
อาอร่อยถูกใจเลยใครทุกคนกินเท่าไหร่ก็อร่อยเท่านั้น
เป็นไงบ้าง ตัวเมื่อกี้ตัวใส่อะไรบ้าง
เราใส่ซอสให้เขาโคตรเผ็ดเลย
จริงเหรอ
ว้าว เย้ชิเดะ ว้าวบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยมันอร่อยถูกใจมากๆผมไม่สามารถทำเองได้เพราะว่าเมียจะด่า
ตัว เขาเห็น ตัวนี่เขาเห็นที่อื่นอ่ะเขากินกันอย่างนี้นะอันนี้คือแผ่นเค้กนะคะทุกคนเขาก็จะเอาครีมชีสนะคะ
ยังไง
มาป้ายบนแผ่นเค้กอย่างนี้นี่นะคะแล้วก็ใส่ไปค่ะทุกคนฟ้าฟ้าอย่างนี้นะคะเราก็จะเอาช้อนเนี่ยตัก
บอก อันนี้มันคือไข่ดำ
ไม่ใช่พรีเมียมรอยัลคาเวียร์นี่นะคะ
โอ้ Premium Royal Caviar นะครับบอกเลยว่าอันนี้นะครับแค่กระปุกแค่นี้นะครับก็อันละเท่าไหร่นะ
นี่ตัว ไม่แพงอ่ะ
เป็นพันเลยใช่ไหมโอ้ให้เขาก่อนเลยเหรอ
อุ้ยตัวมันมันมากเลยอะ เป็นไงตัว ขอลองชิมหน่อยดิ เป็นไงบ้างตัว
เยดโด motherfucker โคตรอร่อยแตกใส่ปากอ่ะ
เป็นไง ตัวเขาให้ตัวทำเองหนึ่งคำ
ไม่เอาตัวทำเองเลย
ทำไมอ่ะ
ตัวด่าเขาตัวต้องกินให้อิ่มก่อน
<laughs> เวลากินอูนิทีไรกูทะเลาะกับมึงทุกครั้งเลยอ่ะ
ผมบอกเลยนะอูนิชิ้นแค่นี้ถาดแค่นี้ไม่พอสำหรับผมหรอกขอสปอนเซอร์นะครับจากแจ็คใหญ่ใจดีครับส่งอูนิมาให้ผมเป็นถาดเลยครับเดี๋ยวผมจะเอารีวิวในช่องjasmioให้เลยนะครับผม
ตัว ตัวก็กินดิเขาให้อ่ะให้พรีเมียมเลยคำหนึ่งอ่ะ
อร่อย
เขาอยากรู้ว่าตัวจะตักเยอะแค่ไหนดูมันนะ
ดูนะ
มันไม่กล้าทำเอง <laughs> มันกลัวจะด่า
โดนตัวโดนด่า ไอเวนชอบด่ากู
นี่นะคะทุกคนดู ชิ้นแบบเริ่มเทิมเลยอะทุกคน คือผู้หญิงนี่ไม่ได้แล้วต้องถ่ายรูป
ของ หลายๆ EP อ่ะผมมักจะทำไม่ค่อยสวยแต่ EP นี้ผมจะทำให้มันสวยๆต่อไปเป็นการใส่มันปูนะครับทุกคน
ว้าวฟินจังเลยโอ้โหไอ้เต้า
อีเต้
ไอ้เต้าอ้วน
ต่อไปเป็นการใส่มันปูเดี๋ยวต้องใส่มันปูลงไปที่ร่องนี้นะครับทำให้มันเป็นร่องดาก
โอ้
แล้วใส่มันเข้าไปเฮ้ยอันนี้ใส่มันปูอูนี่ยังไงก็อร่อยนี่ครับทุกคนผมทำอย่างนี้นะอันนี้คือพรีเมียมสุดพิเศษเลยใช่ไหม
อ้าวเนี่ยให้เลยคำหนึ่งไม่ด่าด้วย
นี่
โอ้โห
ของจริงไม่ติงนังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนอุ๊ยมันจะตกแล้วเร็วๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งสองพร้อมไปโอ้โหฟินด้วยโอ้โอ้ซิเพนยาโอ้ <laughs> เป็นไงตัว ตาของเจียนะคะทุกคนของเจียอุ้ยแบบเจียถือหนีแล้วมือสั่นอะเจียไม่ค่อยแบบกินเยอะเหมือนมอสอะเรากินแบบให้ริมรสชาติอะไรอย่างเงี้ยแบบนานๆทีได้กินของแพง
อร่อย
แสดงว่าตัวก็ชอบใช่ไหม
ชอบแต่ว่าไม่ชอบเวลากินกับตัว
ทำไมอะ
ตัวชอบแย่งไอ้ตัวไม่ใช่ตัวชอบขี้เหนียวโอ้ใส่เยอะเองครับต่อไปโกเมียไม่มีกิน
โอ้ยเขาไม่ได้กินเยอะสำหรับตัว
ทุกคนสุดยอดมากครับไม่เอาเลย
ไอ้คำนึง ทำไมอิ่มไปสัตว์ดูหน้าก็รู้เห็นไหมมอสมันชอบอย่างเงี้ยแล้วมันก็อิ่มเป็นคนที่กินบุฟเฟ่ได้ไม่คุ้มมากนะคะมอสอะ
ผมคิดว่าอูนิความจริงแล้วอ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบปลานิ่มๆนะเว้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกรสชาติตามที่ผมได้กินเลยนะเอาแบบไม่โกหกเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะนี่คืออูนิจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินนะ มันจะมีความนิ่มๆคือถามว่ารสชาติมันอร่อยขนาดนั้นมันก็ไม่ได้อร่อยนะมันจะจางๆจืดๆหน่อยหรือว่าเขาเป็นคนที่กินรสจัดหรือเปล่าวะเขารู้สึกว่ามันน่าจะมีส่วนผสมของอันนี้อันนี้อันนี้
อืม
แล้วก็สาหร่ายมันเลยทำให้มันอร่อยบวกกับความนุ่ม
ของเขา
อ่ะเห็นไหม
มันรู้สึกเหมือนแบบ มันนิ่มแล้วมันละมุนแล้วมันก็จะจืดแต่ก็กลมกล่อมด้วยความที่มันผสมผสานกันหมดทุกอันอะมันก็เลยกินปุ๊บฟินปั๊บฟินปั๊บใช่
มันอร่อยมันอร่อยเออใช่
แล้วมันก็เลยฟินมากๆเลยแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็คือความเวอร์ของเราเองนะคะ
จุกอะทุกคนอิ่มแล้วว่า
เห็นไหมมอสเป็นคนชอบกินอย่างเงี้ยไม่หนุกอะกินอย่างเงี้ยมันไม่ลิ้มรสอะตัว ตัวต้องกินให้มันลิ้มรสดิวะ
จุกจริงนะ
นี่อ่องปูอ่องปลาเนี่ยอ้าวอ่องปูทั้งหมดแล้วเหรอ อ่องปูอร่อยไหมตัว
อร่อยอยู่นะ
พอมันผสมสารผสานกันรู้สึกไงฟินปะ
ฟินเวอร์
เวลาเจียกินเจียไม่กินเยอะมอสกิน1แถวแต่เจียกินประมาณ5แถวหรือ4ตัวอะไรเงี้ยคือไม่เราไม่กินเยอะเอาแบบโอลิมรสจะได้กินหลายๆคำไง มันฟินมากเวอร์ ตัวอิ่มยัง เป็นไร หลับไปสัตว์ดูตา
อิ่มมาก
คืออูนิอ่ะเอาจริงๆแล้วกินคาบเดียวไม่ได้หรอกต้องกิน2คาบถ้าเรายัดแบบมอสอะมันก็จะอิ่มทุกคนแล้วมันจะเลี่ยนนะแต่เจกินได้เรื่อยๆเดี๋ยวค่อยกินละกันตัว
<sighs> เอ้ยตัว
<laughs>
เขาอิ่มจังวะ
ก็ตัวกินขนาดนั้นไม่อิ่มได้ไงวะ
เนี่ยไม่มีแรงที่จะยกขึ้นมาเลยนะครับ ตัวไม่เอาแล้วอิ่มแล้วไม่ไหวแล้วหนักคอแล้วเนี่ยโอ้ตัวเขาอิ่มอ่ะตัวว่าตัวผมอิ่มมาแต่ผมอยากกินนะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรจริงๆค่ะเพราะว่าอยากจะกินอูนิได้อูนิมาก็คือแบบแบบอยากทำเป็นคอนเทนต์เจียก็ซื้อที่ร้านโอมากาเนสนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นเซตที่เจียซื้อมาประมาณ 5,000 กว่าบาทจำไม่ได้ 4,000 หรือ 5,000 แต่ซื้อของเพิ่มก็คือแพนเค้กแล้วก็อ่องปูมีในเซตซื้อแพนเค้กกับสาหร่ายข้าวเพิ่ม1ชุดค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
โอเคครับทุกคน
subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคลิปหน้านะคะอยากให้เจกินอะไรนะคะเม้นมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับคลิปหน้ากินอะไรดีตัว
กินอูนิ
โอ้ยพอก่อน
3,000 ตันฮะ โอเค
เอากุ้งดองปูดองไหมเอาฮันนีดองไหม
ได้กุ้งดองปูดอง
โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
โอเค
รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผลยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร